คลังเผย ลงพื้นที่ตรวจสอบจริง รอบอุทธรณ์เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวิธีการขั้นตอนเป็นอย่างไรกันบ้าง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ กับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน สิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกคนนะครับ และข่าวจากทางรัฐบาลด้วยนะครับ วันนี้ล่าสุดวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ กระทรวงการคลังก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับ ว่าในเรื่องของผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ในการช่วยเหลือเยียวยาจากผลกระทบโควิด สิบเก้า นะครับ ที่ได้มีการประกาศผลไปแล้วนั่นเองนะครับ คนที่รู้ผลแล้วว่าตนเองขึ้นข้อมูลว่าไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ยจะต้องดำเนินการอย่างไร จะต้องทำอย่างไรต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็มีการชี้แจงออกมานะครับ เมื่อวันนี้เองนะครับ ที่กระทรวงการคลังบริเวณณโรงอาหารชั้นหนึ่งนะครับ ยังมีประชาชนนะครับที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ห้าพัน บาทผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเนี่ยได้เดินทางมาร้องเรียนที่กระทรวงการคลังอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ แม้ว่าจะมีการประกาศว่าไม่เปิดรับร้องเรียนแล้วก็ตามนะครับ โดยเมื่อเวลา แปดนาฬิกาที่ผ่านมานายประสงค์พูนธเนศปลัดกระทรวงการคลังได้เข้ามาในพื้นที่ที่ประชาชนมาร้องเรียนโดยเปิดโอกาสให้ผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ยจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คน ได้ถามตอบเป็นรายบุคคลก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง และตอนนี้ภาพที่เห็นเนี่ยขณะขณะนี้นะครับ ก็เป็นภาพณเวลาเที่ยงกว่าๆนะครับ ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นร้อยคนนะครับ ก็ไปร้องเรียนที่กระทรวงการคลังโดยนำหนังสือเอกสารหลักฐานต่างๆนะครับ เพื่อมายื่นขอการอุทธรณ์นะครับ นี่นะครับ ก็มีการพูดคุยกันนะครับ กับท่าน ที่รับเรื่องนะครับ ตรงนี้นะครับก็มีการสอบถามก็ที่ผมดูอยู่นะครับ ก็น่าเห็นใจนะครับ พวกเขาเหล่านี้นะครับ เพราะว่าอาชีพที่ลงไปตามความเป็นจริงเนี่ยนะครับ เป็นอาชีพที่ค้าขายนะครับ ดอกไม้รับปริญญาบัณฑิตน้อยอย่างนี้นะครับ ก็โดนผลกระทบไปเต็มๆ เพราะโรงเรียนเนี่ยถูกสั่งปิดนะครับ ก็ท่านท่านท่านเหล่านี้ก็นำเอกสารมานะครับ อย่างพี่คนหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ได้นำเอกสารมายื่นนะครับ แล้วก็มีนักข่าวนะครับ ยืนนะครับ สัมภาษณ์อยู่นะครับ แล้วก็มี คุณ ที่มาจากกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับออกมารับเรื่องนะครับตรงนี้นะครับก็เนี่ยนะครับเป็นที่ชุลมุนกันนิดนึงนะครับซึ่งณขณะนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็ยังมีการถ่ายทอดสดอยู่นะครับขอบพระคุณข้อมูลจากข่าวสดออนไลน์ด้วยนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นข้อมูลสดๆนะครับที่นำมาฝากกันวันนี้เลยนะครับและพี่น้องที่เดินทางมายังบอกอีกนะครับว่าถ้าเปิดให้ลงทะเบียนแบบยื่นอุทธรณ์แล้วเนี่ยนะครับ จะ ลงข้อมูลเหมือนเดิมแล้วจะผ่านหรือไม่อันเนี้ยเป็นข้อคำถามว่าให้ลงข้อมูล อุทธรณ์เหมือนเดิม แล้วมันจะผ่านได้อย่างไรนะครับก็จะต้องมีเอกสารอะไรเพิ่มเติมตรงเนี้ยนะครับทางกระทรวงการคลังก็ได้ชี้แจงและได้พูดคุยกันนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้จบนะครับยังพูดคุยกันอยู่ณขณะนี้นะครับ และตอนนี้เลยนะครับก็ มีอีกเพจหนึ่งนะครับขอบคุณข้อมูลจากเพจนโยบายไทยแลนด์ด้วยนะครับก็ได้มีการแจ้งออกมานะครับว่าทางกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับเตรียมที่จะเปิดให้ยื่นอุทธรณ์นะครับวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับกระทรวงการคลังก็จะเปิดให้อุทธรณ์เรื่องเงินเยียวยา ห้าพัน บาทตรงนี้ผ่านช่องทางออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับเพียงช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับและท่านโฆษกกระทรวงการคลังยังให้ข้อมูลว่าการตรวจสอบจะไม่ได้ใช้การตรวจสอบหน้าจอหรือ เอ ไอ แล้วนะครับแต่จะมีเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบในพื้นที่ของท่านด้วยนะครับมันจะมีการตรวจสอบอยู่สองส่วนนะครับก็คือตรวจสอบข้อมูลที่ได้ไปจากเว็บไซต์แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยลงไปตรวจสอบข้อมูลของท่านเพิ่มเติมอีกด้วยเพื่อความเป็นธรรมนะครับ ในในเพจนโยบายไทยแลนด์ก็บอกว่าสู้ๆนะครับทุกคนนะครับนายเอกก็ต้องขอเอาใจช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับว่าให้สู้ๆเหมือนกันนะครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่นะครับตรงนี้นะครับก็ฐานข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับบางบางครั้งนะครับ มีการคัดกรองหรือระบบ เอ ไอ นะครับที่เป็นส่วนหนึ่งในการคัดกรองเนี่ยนะครับแต่บางส่วนก็ไม่ได้ใช้ระบบ เอ ไอ ซะทั้งหมดนะครับแบบเต็มรูปแบบตรงนี้นะครับก็เพียงแค่เอาข้อมูลการลงทะเบียนเนี่ยไปตรวจสอบกับฐานข้อมูลในหน่วยงานต่างๆนะครับเพื่อระบุตัวตนเท่านั้นนะครับเมื่อไปตรวจสอบข้อมูลกับกระทรวงเกษตรก็พบว่าเป็นเกษตรจึงจึงไม่ได้เงินนะครับหรือเป็นมัคคุเทศก์ขับรถแท็กซี่ก็จะตรวจสอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าขึ้นทะเบียนกับราชการไว้หรือไม่ถ้าไม่พบก็ถูกปฏิเสธอย่างนี้นะครับก็เลยกลายเป็นปัญหาขึ้นมานะครับว่าคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ยนะครับเป็นคนที่เดือดร้อนจริงๆนะครับนะครับตรงนี้นะครับก็ ถือว่านะครับเป็นการแก้ปัญหานะครับของกระทรวงการคลังนะครับเพราะมีพี่น้องที่เดือดร้อนหลายคนนะครับอย่างพี่น้องที่ได้ไปร้องเรียนที่กระทรวงการคลังบอกว่าเหลือเงินอยู่แค่ หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับถ้าหมดเงิน หนึ่งพัน กว่าบาทตรงเนี้ยก็ไม่รู้จะเอาอะไรกินแล้วนะครับตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบนะครับไม่อยากให้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ ตรงนี้นะครับนายเอกก็ขอเอาใจช่วยแล้วกันนะครับ ทั้งคนที่ได้เงินและคนที่ไม่ได้รับเงินตรงนี้ก็ขอให้สู้ๆกันทุกคนทุกฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังด้วยนะครับ ก็ขอให้ทำงานอย่างแข็งขันนะครับ แล้วก็ประชาชนด้วยนะครับนายเอกขอเอาใจช่วยทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นประชาชนนะครับ ที่เดือดร้อนกันจริงๆ ก็เข้าใจมากเลยครับว่าเดือดร้อนจริงๆเลยนะครับ ตอนนี้เดือดร้อนมากๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับก็เป็นการประกาศออกมาจากธนาคารกรุงไทยนะครับ ถ้าถ้าใครที่ สงสัยที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ call center นะครับก็จะมีเบอร์ขึ้นอยู่จากภาพนี้นะครับ ท่านสามารถโทรไปสอบถามได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากโทรติดต่อสอบถามนะครับ ก็รอในวันที่ สิบเก้า ก็จะมีปุ่มเนี่ยแบบนี้ขึ้นมานะครับ ในวันที่ สิบเก้า นะครับ เตรียมตัวยื่นอุทธรณ์ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับนายเอกก็ทำกราฟิกมาไว้ให้ตรงนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวของจริงอาจจะไม่ใช่สีนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีปุ่มขึ้นมานะครับ ก็ เอาใจช่วยแล้วก็เข้าใจทุกฝ่ายนะครับว่าการทำงานแล้ววิกฤตการณ์ในช่วงนี้นะครับ มันหนักหนาสาหัสเอาการจริงๆนะครับ หลายคน ก็เห็นใจนะครับ บางคนเนี่ยตรวจสอบแป๊บเดียวนะครับ ผ่านเลย แต่บางคนก็ตรวจสอบนานนะครับ มันเป็นที่ระบบนะครับ เราก็ต้องทำความเข้าใจนะครับ ตรงนี้ แต่บางครั้งมันเข้าใจไม่ทันจริงๆนะครับ ความเดือดร้อนมันมาเร็วมากเลยนะครับ ตรงนี้นายเอกก็เห็นใจกับทุกท่านทุกคนนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะติดตามข่าวสารนะครับ ก็สามารถกดติดตามช่องนายเอกไว้ได้นะครับ หรือสามารถดูข่าวจากทาง ข่าวต่างๆ ช่องต่างๆได้นะครับ แล้วก็ช่องทางทางทีวีก็ได้นะครับ เมื่อกี้ก็พี่หนุ่มกรรชัยนะครับ ก็ได้มีการพูดถึงในเรื่องของการร้องเรียนตรงนี้ออกมาด้วยนะครับ รายการจากช่องสามนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ท่านนายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับ ก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับพ่อพี่แม่ป้าทุกคนมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามกันมาจนถึงวินาทีนี้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้จริงๆนะครับ ฟ้าหลังฝนยังมีเสมอนะครับ เช้าวันใหม่สดใสกว่าวันนี้แน่นอนนะครับ ขอให้ผ่านวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปให้ได้ครับ ให้ได้รับเงิน ห้าพัน บาทช่วยเหลือเยียวยากันทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดี ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ